สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นอีกแล้วนะครับ EP 3 นะครับทุกคน ก็คือตอนนี้เราฟาร์มเงินจนเรามีเงิน 70.5 M แล้วนะครับ มาดูตัวฟาร์มเงินของเราผมไปเล่นนอกรอบมา มีบอมบัมบีนี่สายลุงนะครับไอพวกนี้ก็เหมือนจะเท่าเดิมนะครับ เหมือนเดิม นี่มีใหม่คือบอมบอมบีนี่ ส่วนที่เหลือไม่แน่ใจนะครับว่ามีตัวไหนที่ผมหาเองบ้าง หรือตัวไหนที่มีคนให้ มียีราฟาซิเรเตรแล้วก็ไออูดินนะครับ แต่ว่าเหมือนจะหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์กลายเป็นกีวีไปแล้ว ติดแมกมานี่สายลุงนะครับยีราฟาซิเรเตอันนี้ตาลาเล่ตาลาล่านะครับ <laughs> แช่แข็งที่สถานะแช่แข็งคือประเด็นนะครับดูนะดูนะดะอ่ะต้องอันนี้นะ ติดสถานะแช่แข็ง ชึบชึบตาลาเล่มีเพราะปกติไม่มีแทนที่ผมมีเหมือนแบบเหมือน Steal a Brainrot อะเวลาแบบ rebirth อะเป็นโกเป็นเพชรยังไงก็ได้ติดสถานะอะไรก็ได้ rebirth ได้ แต่คุณมาดูครับการเกิดใหม่ตาลาเล่ตาลาล่าไม่มี มีแต่บอมบอมบีนี่แบบปกติ อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อันนี้นะก็คือผมมีอีกตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ขายไปแล้วผมขายไปยังวะขอดูกัน อันไหนวะช่างมันนะไม่เห็นอะไรเหี้ยสวมใส่สมองสุดยอด <laughs> แปลไทยได้แปลกๆนะครับวันนี้เราไม่มีอะไรมากมาก็แค่มาเล่นต่อเฉยๆนะผมว่าจะจบแค่ EP 3 นะครับ ก็ไปหาเล่นแมปอื่นไปหาเล่นเกมอื่นนะครับอร่อยครับแล้วก็เราจะไปเล่นอะไรต่อจากนี้ดีเราจะเล่นอะไรต่อจากนี้ดีไปดูบ้านคนอื่นดีกว่า Hello what the fuck มีแค่นี้จริงดิเพื่อน มีแค่นี้แล้วดูตัวละคร โอ้ยสินค้าเต็มอีกแล้ว เต็มเป็นครั้งที่ล้านแล้วมั้งเนี่ย เต็มบ่อยมากเลย นะ เต็มบ่อยแบบโคตรโคตร เนาะ มีอะไรจะขายบ้าง อยากจะขายของ โอ้ยแหลกแหลกจัด หลัดจัด ทอง วีเวอร์ เอ้า บาบามีนี่หาย ไม่ โอ้ทุกคนบาบามีนี่ผมหายผมเปิดขายไปแล้ว ไม่ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป Free Fire ต่อนะครับทุกคน ผมลืมทำเลย ดันแรงนะครับ ดันแรง EP 2 ก็คือ ผมจะทำเป็น EP ไอคลิปที่ ผมเล่น skill โอไลออนน่ะใช่ป่าวะกูเล่น skill อะไรวะโอไลออนนั่นแหละ แต่งตัวหัวเขียวแล้วก็เสื้อเหลืองนะครับ และตอนนั้น ผม วิดีโอนั้น12 นาทีอ่ะ โคตรนานนะนานนะ นานเนาะ นานมากเลย นะครับ วันนี้เราจะไม่ทำอะไรมากเราจะ ทำให้เงินเราขึ้นไป100 M นะครับ100 ล้าน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยอะไร คือแบบไม่รู้จะทำได้ไหมแต่ว่าเราก็ลองทำไปก่อนนะครับ ฟาร์มแบบรัวเลยเพลินเพลินไปเลยนะ หน้าจอทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เอ้ยหน้าจอ โอ้ยหน้าจอทุกคนขอโทษ หน้าจอโคตรเละ เดี๋ยว โอ้ย อย่างนี้สักที มองโอ้โห อย่าไปติดตามคนดูเลยนะว่าช่องนี้ ภาพไม่สมประกอบ ภาพเป็นกาลมารามันบท เราอยากเดินไป เราอยากเป็นเบลอด เราอยากเป็นละวะกาสตุยโนสตุย เดินเข้ามาพังทางตัวเอง กูเป็นนูบพิซซ่า นี่ไม่มีใครยิงกูโดน กูเป็นเจ้าของฟาร์ม กูไปแล้ว มาเก็บเงินกันใหม่ จึ๊บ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  แล้วก็ไป จึ๊บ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  80 แล้ว จึ๊บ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  เอาง่ายๆ เราเอาให้ถึง 85 85.0 M ได้ไหม มันจะถึงเปล่า อันนี้ใกล้จะถึง 81 แล้ว ให้มันขึ้น 81 ก่อน เกือบแล้ว นี่ 81 แล้วครับ ให้ขึ้น 81 เดี๋ยวเราก็รอ จะเอาให้ขึ้น 85 81 M 81 ล้าน แต่อยากให้มันเป็นหลักบิลเลียน คอดิลเลียน ล้าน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  มาหน่อยดิแค่ ใกล้จะขึ้น 82 ล้านแล้ว แต่ก็ดีนะ มี 82 ล้าน วันหนึ่งได้เงิน 2 บาท ขายลูกอมเม็ดละ 1 สลึง 82 ล้านแล้ว เอาแหละ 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 จะเอาให้ขึ้น 85 แล้วเราก็จะจบคลิปไปเลยนะครับ มาเล่นต่อเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าจริงๆ ก็อยากแบบมาอัปเดตสวนต่อนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคนขายแม่งไม่เอาอะไรมาเลยนะครับ เอาแต่อะไรมาก็ไม่รู้ ใช้การไม่ได้ เก็บ เอาอะไรมาอะไรยังก็ไม่รู้ ใช้เกินไม่เห็นได้ จะ เอามาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ไปเก็บเงินกันต่อเรโก เอา83โคตรไว ตอนแรกนึกว่าจะเดินสัก2 3 4 5 รอบ นะ ไปเอามาคือ รอบเดียว83แล้วนะครับ ผู้ชมทางบ้านครับ เป็นไก่อยู่หน้าเซเว่นนะครับ I wanna get one นั่ง อย่างนี้ เก็บเก็บเก็บเอาไป มุ่งจงสู่84 ล้านกันเลย เราจะเดินแบบเรื่อยๆนะเราจะไม่หยุด เราจะไม่ขึ้น85เลย เราก็จะได้จบคลิปกันนะครับทุกคน เย้ มาไปดูกัน เพื่อได้ของดี เราก็มาเปิดดูกันเลย นะ คืออย่างน้อยก็ขอแตงโมได้ไหมแตงโมไม่ก็องุ่นนะ แต่แตงโมเป็น ใช้เมล็ดสับปะรดปลูกแตงโม ปกติ ก็ใช้น้ำรด นี่ใช้เมล็ด แค่เอาแตงโม ที่ปลูกจากอะไรก็ไม่รู้ สงสัยสมองสุดยอด เผลอไปกดหยิบเบนหลอดขึ้นมา ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเรามันตึงอยู่แล้ว เจอมาโคตรไทย นะ ไอ้ตัวเนี้ยมันเพิ่มเงินดีละแสน แม่งเอ้ยเต็มอีกแล้ว เต็มบ่อยจัดเลยอะ 8 9 ครั้งแล้วมั้งเนี่ย อาจจะเผลอๆไป 11 12 ครั้งแล้วเนี่ย มันเต็มไวจัดเลย บางตัวผมก็สู้ไม่ได้นะ ทำไมแบบเต็มเร็วจังวะ ยาวเอานะเอ็ด สมองสีแดง สมองสีเดือ สมองสีแดง สมองสีแดง เอ้ย นี่ 85M แล้วนี่ว่า ทุกคน 85M แล้ว ก็ขอกราบสวัสดีทุกคน เอ้ย อาจจะขัดใจทุกคนนะครับ เอาให้ 86 เลยครับ เมื่อกี้ 85.9 อีกนิดหนึ่งมันจะถึงแล้วนะครับ ก็ให้มันเต็มไปเลย ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย